ขอบคุณค่ะ
เอาพูดต่อไปพูดต่อไปเหลี่ยมยุบยุบยุบเออพูดน้อยๆนี่
พูดต่อไป
โอ้
สวัสดีครับน้องเวฟธีรวิทย์เสียงวิหกครับ
ใส่สุดเอียงของมึงนี่มึงดู
ไฟขัดหม้อค่ะ
อันนี้กระท่วงเขาจะที่
อันนี้ตัวจริงเลย
บอนี่แหมมึงหยังนี่แหมมึงดูนี่ไม่
แรกเลย
แหครับ
หยังนี่
จะไปตกป่า
กลัวแล้วแหพอจะไทยเสียไปใส่มักห้านี่รักเอานี่เองมึงดู โอ
เอาแหมาติดเพชรไหม
้ย เสละลูกแหมันอยู่ใส่มึงดู
หยุดหยุดทำท่าทวง
มันคนละอย่าง
เอียง
ทำท่าทวงเสือเขาจะเอามือพันเศร้าใส่หัวนมผู้นี้นะบางเรื่องกัน
เอา
เราข้ามหาลูกแห
กูติข้ามหาลูกแหอยู่ใส่เนาะโอ้ย
ใส่กระดูกแฮ
บ่เห็นดอกละ เข่าง่ายแล้วน้องเวฟคร
น้องเวฟ คัร
บ เอั
บเอาพูดต่อไปพี่
อพูดได้อีกครับ
ประกาศเล่นน้ำดอกผู้นี้ยันตียันถือตี
ฟังได้ทิศ
ถ้าบ่ห่มผ้าเหลืองบ่ตีครับผม
ขันพระโฮมพาเลี้ยงบ่ตีเลยคนเอามา
สวัสดีครับ สวัสดีครับโคเกียรติศักดิ์หมอลำเสียงวิหกครับผม
น้องโคครับอ่าขอถามน้องโคกนะครับ เรามีโครงการที่จะลดน้ำหนักอีกไหมครับ
มีครับ กับข้าวกะเฮ็ดแซ่บแซ่บครับ
ครับเขาเห็นแซบๆงั้นก็ต้องเอาไม่อย่าพูนกลับมาทำ
แม่นครับ
แล้วสิได้ขายก๋วยเตี๋ยวดีๆ ไม่หยังก็โดนี่ เอา เมื่อเวลากระเบิดเพียง มือแรกก็สิบ่เลิกบางตีหนึงนี่บ่ได้ ยามจังซี่นี่ก็คือบ่ไปนั่งอยู่ในเฮียนออกมาหยังแต่เดี๋ยวนี้ กูมาเงือดแท้ ขันยามกูขึ้นนี่มาโลดเด้แต่ขันยามกูขึ้นนี่บ่มานั่งเมืองเขาดิ เอียงก่อ เล่นตามสคริปต์เออก็อยากเล่นตามสคริปต์อยู่แต่ก็ขอนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวน้องโคก อ้ากูรู้แล้ว โอ๊ย เอียงก่อ เล่นตลกยังไม่ได้หัว เอาเรื่องของกูแม่หัวมัวกับสร้างกูเบิ้งแล้ว กูเล่นไปแล้วแหม กูเล่นไปแล้วก็เรื่องของกูไผสิหัวบ่หัวก็เรื่องของเพิ่นแล้ว เอียงก่อ
หกพันคนแล้ว
เออจากสี่พันขึ้นหกพันหมายความว่าจังไหน เอาคนบ่หัวคือมาเบิ้งเบิ้งเอาหยังกูถามดู กูมาเงืดแถบัดเดียว ลิกเถ่าพิษแม่มึงตี โธ่ สักทีมามากูคือลิกเถ่าแต่กูคือมองไหนมึงเบิ้งดีๆกูคือมองไหนกูคือมองไหน
แม่ แม่
เหมือนทุกตรงเลย
<laughs> โธ
คือ
่
ถือแม่ไผ่แน่เนอกบนหนึ่งขันหกพันกว่าคนพุ่น
ง่วยเนาะ <laughs> กูเสียว่าเขาเจ้าบอกเขาเมียนวางสัตว์ดอก <laughs> เอ็ดพอเสียหลุดขอบคุณน้องโคครับฝากน้องโคเกียรติศักดิ์ครับอันนี้น้องมิลินน้องอาอาย พี่น้องอยากเบิ้งน้องอาอายร้องเพลงเข่ากลุ่มด้วยครับเข่ากลุ่ม
ค่ะ พี่น้องคะผู้ใดอยากเบิ่งอีหลาน้อยร้องเพลงนะคะ ช่วงนี้หลาบ่ออกเลยค่ะละเอ้ยออกออกแล้วแต่ว่าหลาบ่ร้องเพลงนะคะผู้ใดอยากเบิ่งหลาร้องเพลงซื้อบัตรค่ะ
งงบ่พี่น้องงงน้ำมันบ่ เอาไหมลูกซาซาลูกซาซา หนึ่งสองสาม
ผู้ใด อยากเบิ่งอีหลา ซื้อบัตรเด้อค่ะ
มาเบาคือพอสมัยข้างเงี้ยวๆ
บ่แมนบ่แมน
เพราะเพชรมันเป็นพอสมัยข้างเง่าพอสมัยตอนเมื่อสมัยดอกพอตอนออกของผ้าตัดไหมไหม เขียวเขียวน้ำ กิน กินน้ำให้พอ
หิวน้ำมาธรรมดาจะมาเห็นท่าแหนตีนไก่ในขอบปุ่นหมู่บ้านดีทั้งเก็บปากทั้งแหน
เอ้ยใครตัวแห่นตีนไก่อันกินเข่านะไหมกินข้าวต้มมันเพราะเริ่มต้นเริ่มเริ่มกินข้าวดิตักเข่ามา ย่อยโซดโซด
คุณย่า
ฮะ
ขนขี้แต่แลออกเมื่อกี้
โอ้ยมันถ่วงเอียงกันดูดิมันอยู่ทางไหนผู้ได้ละลูกจ๋า เทเจ้าของดูมีบ่ดิ <laughs> นะครับจะได้ฝากพี่น้องไว้นะครับสำหรับกลุ่มปิดของเฮ้ามือนี้นะครับบัตรเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงเนาะนะครับมาเบิงเอาความสนุกสนานความมีแห้งน้ำกันแม่นบ่น้องโอ้วะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> เอา
บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
จะก็เรียนเชิญนะครับคนที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้ หกพัน กว่าคนบอก หกพัน กว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้อีหลาบอกพี่น้องในลูกซื้อบัตรนะคะ
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรด้วยค่ะ
สนับสนุนกลุ่มปิดเท่าแน่
สนับสนุนกลุ่มปิดหนูแน่
บัตรราคากับบ่แพง
ฮะ
บัตรราคากับบ่แพง
บัตรราคากับแพงแพง
ว้าย เอาหยังมาแพง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนึงลูกบ่แพงลูกบัตรราคากับบ่แพง
บัตร ค่ะ บัตรราคากับบ่แพง
ซอยหนูเน่
ซอยหนูนะ
พอหนูบ่มีเงินเห็ดบง
เพอหนูบ่มีเงินเฮ็ดนาเว้ย
เห็ด
อู้ลูกคือท่านพอเถอะ
กูพอใจหลาย พี่น้อง ซื้อบัตรได้เด้อจ้า คือว่าบัตรต่อ
ฮะ
ซื้อบัตรได้เด้อจ้า
พี่น้องซื้อบัตรนะเด้อจ้า
ที่
เบิ่งอยู่นี่ผู้เฒ่านี่พาเด็กหน่อยเป็นบ้าที่นี่
เออกลับมาเซิร์ชสวดพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดนี่แหละ
อย่าลืมซื้อบัตรนะจ้า
เออจะลืมซื้อบัตรได้จ้าเอาเบ้าดู ให้ลูกอีไม้เบ้าในสู เว้า
เชิญชวนพี่น้องซื้อบัตรหนู
ซื้อบัตรซอยมาเบิงยายลิงอยู่ข้างหลังแน่เด้อจ้า
เอียงเกาะใจหยังเกาะ
ซื้อบัตรซอยมาเบิงยายลิงอยู่ข้างหลังได้เด้อจ้าพะนะโอ้
อู้ พูดน้อยๆแต่ต่อยหนักนะเราเนี่ย
<laughs> ผู้พอใจกับพอใจ
เงินไทยเงินขาดเนาะ
ก็เป็นไตออกน้ำได้เรียนเป็นเหรอ
เออยังวะเอาไปเอามาจักหน่อยมันสิขาเฮาผู้ได้อ้ายถ้าเบิ่งเด้อโอ้เฮ็ดดีเนาะเนาะจะได้ก็ฝากไว้เด้อจ้าสำหรับกลุ่มปิดมื้อนี้พี่น้องผู้ใดถ้าได้ซื้อบัตรฝากเขาไปซื้อเด้อราคาบ่แพ
ค่ะ
ง
บ่ได้ให้เบิ่งฟรีเด้อค่ะ
<laughs> ไว้เบิ่งฟรีติ เอา